ก็สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์เหตุผลปนความรู้สึก อี พี สอง นะครับ ในสัปดาห์นี้นะครับ อี พี สอง เราก็ยังอยู่กับการรีวิวหนังสือนะครับที่ News หยิบยกมานะครับ ตั้งแต่ อี พี แรกนะครับ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วชื่อเรื่องใต้พรมแห่งความดีงามนะครับ เพราะว่านิวก็ได้โปรยเอาไว้แล้วเมื่อสัปดาห์ที่แล้วว่าช่วงนี้เนี่ยเรื่องของการศึกษาเนี่ยค่อนข้างที่จะมาแรงแล้วก็สำคัญและที่สำคัญไปกว่านั้นก็คือได้รับผลกระทบจากโควิดนั่นเอง เพราะว่าหลายๆบ้านนะครับก็ ลูกๆหลานๆนะครับหรือว่านักเรียนทั่วประเทศเลยนะครับทุกระดับเลยเนี่ยก็ต้องเรียนออนไลน์กันนะครับก็จะทำให้ผู้ปกครองนะครับได้เข้าถึงได้เห็นวิธีการเรียนวิธีการสอนของโรงเรียนแล้วก็นักเรียนหรือว่าลูกๆหลานๆของเราเนี่ยครับเพิ่มมากขึ้นนะครับ นอกจากนั้นนะครับใน หนังสือเล่มนี้เนี่ยก็จะประกอบไปด้วย ห้า บทความด้วยกันเมื่อ อี พี ที่แล้วเนี่ย News ก็ได้อธิบายไปแล้วนะครับแล้วก็วันนี้ อี พี ที่สอง แล้วก็ตอนที่สองของหนังสือเล่มนี้นะครับก็จะมา อ่าพูดถึงในบทความแรกกันนะครับกันนะครับ ชื่อบทความก็คือทางหรือถมความเหลื่อมล้ำประเทศไทยอยู่ตรงไหนในทักษะศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ดอ่าคำนี้นะครับคือคำสำคัญนะครับของบทนี้เลยนะสำหรับคำว่าทักษะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับเชื่อว่าคุณผู้ฟังทุกท่านก็ได้ยินคำว่าทักษะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด มานานพอสมควรแต่ก็เชื่อว่าไม่มีใครสามารถอธิบายได้ชัดเจนว่า ทักษะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เนี่ยมันเป็นอย่างไรและมันมีอะไรกันบ้างมันช่วยสนับสนุนหรือช่วยส่งเสริมให้นักเรียนหรือว่าเยาวชนในชาติไทยเราเนี่ยพัฒนาไปข้างหน้าให้เหมาะสมกับการเปลี่ยนแปลงที่รวดเร็วของโลกนี้ได้อย่างไรนะครับใน บทความนี้นะครับหนังสือเล่มนี้เนี่ยก็บทความนี้เขียนโดยคุณวาสนาศรีปรัชญาอนันต์นะครับแล้วก็คุณปันทิตาจันอารามนะครับก็สามารถไปซื้ออ่านกันได้นะครับสำหรับหนังสือเล่มนี้นะครับใต้พรมแห่งความดีงามนะครับ คราวนี้เรามาดูรายละเอียดของบทความนี้กันนะครับว่า เขาเกริ่นเอาไว้ว่า โลกที่เปลี่ยนไปรวดเร็วเนี่ยสร้างความไม่แน่นอนให้กับมนุษย์เพิ่มมากขึ้นอ่าอันนี้เรารับรู้กันได้ทุกคนเลยนะครับไม่ได้เฉพาะแค่นักเรียนหรือคุณครูหรือแวดวงการศึกษานะครับเชื่อว่าภาคธุรกิจภาคอุตสาหกรรมได้รับการได้รับผลกระทบทั้งหมดนะครับ ต่อไปเขาบอกว่าในยุคที่โลกมีแต่ความซับซ้อนเนี่ยคำถามที่ตามมาคือเราจะเตรียมเด็กๆอย่างไร ให้เข้ากับโลกอนาคตที่ไม่หยุดนิ่งเช่นนี้อ่าเห็นไหมครับคือถ้าเทียบกันกับเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้วกับ ห้า หรือ สิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ย โลกเปลี่ยนไป แบบอัตราเร่งที่ค่อนข้างที่จะสูงมากๆเลยนะครับ แต่ที่สำคัญที่สุดครับอย่างที่นิวส์ได้กล่าวไปก็คือเรื่องของภาคการศึกษานะครับ ว่า วัฒกรรมแห่งการพัฒนานำไปสู่ความจำเป็นในการพัฒนา เห็นได้จากปรากฏการณ์ที่เด็กๆหรือว่าผู้ปกครองเนี่ยนำเด็กๆลูกๆหลานๆเนี่ยเร่งอ่านนะครับเร่งติวเร่งสอบนะครับตั้งแต่ในระดับอนุบาลประถมวัยเพื่อเปลี่ยนระดับชั้น นะครับให้ให้เก่งขึ้นนะครับให้มีความสามารถมากขึ้นอันนั้นก็คือเป็นความเชื่อหรือว่าเป็นสิ่งที่ เป็นค่านิยมณปัจจุบันนะครับที่สังคมไทยกำลังเดินไปในทิศทางนั้นนะครับเหมือนกับว่า สังคมไทยเองหรือว่า ผู้ปกครองหลายๆท่านเนี่ยก็ไม่ได้มั่นใจในส่วนของ ระบบการศึกษาไทยแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่าก็ยังคงจะต้องผลักดันให้ลูกๆหลานๆเนี่ยไปเรียนเสริมนอกโรงเรียนนะครับไม่ว่าจะเป็นเรียนพิเศษไปเรียนติวเตอร์เพื่อให้เข้าโรงเรียนที่ดีตั้งแต่ระดับประถมมัธยมรวมไปถึงมหาวิทยาลัยนะครับ นอกจากนี้นะครับความเชื่อดังกล่าวเนี่ยส่งผลกระทบทั้งในแง่ลบนะครับอย่างหลากหลายนะครับ พ่อแม่ผู้ปกครองของเด็กวัยอนุบาลเนี่ย ก็อย่างที่เมื่อกี้กล่าวไปนะครับเลือกที่จะส่งลูกไปเรียนพิเศษเข้มงวดกวดขันนะครับอยากจะให้ผลงานหรือว่าอยากจะให้เขียนให้อ่านออกได้เร็วที่สุดนะครับซึ่งเป็นยังไงล่ะครับเท่าที่เห็นเนี่ยก็จะทำให้เด็กๆเนี่ยเครียดครับ เด็กๆไม่สามารถใช้จินตนาการของตัวเองในวัยเด็กเด็กๆไม่สามารถที่จะ เล่นแล้วก็เรียนรู้ไปพร้อมกันด้วยนะครับเหมือนกับเขาถูกเร่งให้เข้าสู่ระบบการศึกษาที่ ผลักดันหรือว่าก่อให้เกิดความเครียดความกดดันกับเขาเนี่ยเร็วเกินไปนะครับ ด้วยเหตุนี้นะฮะประเทศไทยจึงไม่พลาดที่จะ โอบรับแนวคิดแห่งศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ที่มันกำลังเป็นกระแสมันกำลังเป็นเทรนด์อยู่บนโลกใบนี้นะฮะใน ทั่ว ทั่วทั้งโลกเลยในประเทศต่างๆนะครับเข้ามาแล้วก็เอามารวมกันกลายเป็นส่วนหนึ่งของแผนยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปีนะครับของเรานั่นเองนะ แต่อย่างไรก็ตามนะครับปัญหาความล้มเหลวในการจัดการการศึกษาที่เกิดขึ้นมาโดยตลอดเนี่ยในประเทศไทยเนี่ยตั้งแต่นิวเซง อยู่ในระบบการศึกษาไทยเหมือนกันหรือว่าแม้กระทั่งคนอื่นๆคุณผู้ฟังทุกท่านเนี่ยก็อยู่ในระบบการศึกษาไทยเหมือนกันหรือบางคนมีโอกาสมีความโชคดีนะครับได้ไปเห็นระบบการศึกษาของต่างประเทศด้วยเนี่ยก็จะสามารถรับรู้ได้ว่า ในระบบการศึกษาไทยเนี่ยก็ มีปัญหา มาเรื่อยๆนะครับทั้งๆที่มีความพัฒนามีความตั้งใจที่จะพัฒนามีความตั้งใจที่จะใส่งบเข้าไปนะครับอย่างเต็มที่นะครับแต่ก็ยังคงประสบปัญหาอยู่เรื่อยๆนะครับนอกจากนั้นเนี่ยใน บทความบทความนี้เนี่ยก็เลยชี้ให้เห็นว่าการนำทักษะแห่งศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เข้ามาเนี่ยมันจะช่วยสนับสนุนหรือจะช่วยถ่างความเหลื่อมล้ำการศึกษาในสังคมไทยให้มันมากขึ้นระหว่างโรงเรียนที่อยู่ในเมืองกับโรงเรียนที่อยู่ตามชนบทนะครับ นอกจากนี้เนี่ยทุกภาคส่วนเนี่ยต่างก็เชื่อว่าแนวคิดดังกล่าวนะครับจะเป็นตัวช่วยพัฒนา ให้ผู้เรียนเนี่ยมีทักษะ ควบคู่ไปกับการพัฒนาความรู้เชิงวิชาการในสาขาวิชาชีพต่างๆนะครับและช่วยสร้างมนุษย์ที่ตอบสนองต่อความต้องการของตลาดแรงงานในภาคธุรกิจและก็อุตสาหกรรมมากที่สุดนะครับโดยปราศจากการตั้งคำถามปราศจากการตั้งข้อสงสัยเกี่ยวกับ ทักษะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เนี่ยครับว่ามันเหมาะสมกับเด็กๆในชาติเด็กๆในสังคมของเราหรือไม่นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับในบทความชิ้นนี้นะครับพยายามจะตั้งคำถามกับการทำงานของแนวคิดทักษะแห่งศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ในฐานะที่ประเทศไทยก็นำเข้ามาเป็นเครื่องมือเป็นวาทกรรมในการพัฒนาไปสู่โลกโลกาภิวัตน์ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับเพราะว่าเรานำเข้ามาผนวกกับยุทธศาสตร์ชาติแล้วก็แผนการศึกษาของประเทศไทยเรานะครับ คราวนี้หัวข้อย่อยของบทนี้เนี่ยก็จะมีหัวข้อแรกคือเท่าทันแบบไม่ทิ้งใครอ่าก็คือ เนื่องจากเราไป นำทักษะแห่งศตวรรษที่ สิบเอ็ด ที่มันกำลังเป็นเทรนด์ popular ในส่วนของโลกใบนี้โดยเฉพาะเรื่องของการศึกษาแล้วก็การพัฒนาบุคคลในชาติเนี่ยนะครับ กรอบแนวคิดที่ถูกหยิบยืมเข้ามานะครับถูกผนวกเข้ากับนโยบายการศึกษาของประเทศไทยนะครับอย่างที่เรียกอย่างเป็นทางการเรียกว่า Framework for twenty-first Century Learning นะครับของกลุ่มภาคีเพื่อทักษะแห่งศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับหรือถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็เรียกว่า The Partnership for twenty-first Century Skills หรือเรียกย่อๆว่า พี ยี่สิบเอ็ด นะครับ คือ เดี๋ยวนิวจะอธิบายให้ฟังคร่าวๆนะครับอาจจะไม่เห็นภาพมากแต่ว่าอยากจะอธิบายว่าทักษะแห่งศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เนี่ยที่ ประเทศไทยเองก็นำเข้ามาบูรณาการกับการเรียนการสอนใน หลักสูตรของการศึกษาไทยเนี่ยมันจะมีอะไรกันบ้างนะครับคืออันดับแรกเนี่ยจะประกอบไปด้วยสาขาวิชาหลักนะครับ เป็นวงกลมอ่าเป็น ครึ่งวงกลมด้านในสุดนะครับก็จะประกอบไปด้วยการอ่านการเขียน ทักษะทางด้านคณิตศาสตร์ นะครับ ทักษะเหล่านี้เนี่ยสนับสนุนให้ สามารถดำรงชีวิตอยู่ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ได้เป็นอย่างดีนะครับ นอกจากนั้นก็จะมีเรื่องของทักษะการเรียนรู้และ นวัตกรรมนะครับก็จะมีการคิดวิเคราะห์การสื่อสารการร่วมมือกันภายในทีมนะครับหรือว่าการร่วมมือกันทำงานเป็นทีมนั่นเองนะครับแล้วก็ ความคิดสร้างสรรค์นะครับ นอกจากนี้ยังมีอีกสองทักษะด้วยกันนะครับ จะเป็นทักษะชีวิตและ อาชีพนะครับ แล้วก็ทักษะสุดท้ายที่ทักษะแห่งศตวรรษที่ สิบเอ็ด พยายามที่จะโฟกัสมากๆเลยก็คือทักษะด้านสารสนเทศ สื่อและเทคโนโลยีนะครับ ครับ แต่จะว่าไปนะครับ สูตรสำเร็จดังกล่าวนี้ถูกนำมาใส่ไว้ในแผนการศึกษาแห่งชาติไทยตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ จนถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเก้า ทว่าไม่ได้กำหนดถึง การสนับสนุนที่เอื้อให้เกิดประโยชน์ หรือว่าเอื้อให้เกิดทักษะแห่งศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด อย่างแน่ชัดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมาตรฐานคืออะไรก็ไม่ได้กำหนดไว้ การประเมินทำได้อย่างไร หรือหลักสูตรและการสอนต้องเป็นไปอย่างไรนะครับ ในระบบการศึกษาไทยก็ยังไม่มีการกำหนดไว้อย่างแน่ชัดนะครับ ซึ่งณตอนนี้ปัจจุบันก็อยู่ที่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แล้วผ่านมา สี่ ปีก็ยังไม่มีความแน่ชัดนะครับ ในเรื่องของการ กำหนดมาตรฐานสำหรับการวัดการประเมินผลในการเรียนรู้ทักษะแห่งศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ แต่ไม่ว่านิยามของทักษะเหล่านี้นะฮะหรือทักษะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เนี่ยจะเป็นอย่างไรนะครับ หัวใจของการเรียนรู้เนี่ยไม่ ไม่มีสูตรสำเร็จนะครับ ไม่มีสูตรสำเร็จนะครับ เพราะฉะนั้น สิ่งสำคัญอาจจะหมายถึงการทำความเข้าใจกระบวนการนะฮะที่เอื้อต่อการสร้างทักษะต่างๆมากกว่านะครับ ซึ่งจำเป็นต่อ ซึ่งจำเป็นต้องอาศัยระบบสนับสนุนจากทุกด้านนะครับ ไม่ใช่เพียงแต่เรื่องของ ระบบการศึกษาเท่านั้นนะครับ ระบบด้านอุตสาหกรรม ด้านการไปประกอบธุรกิจนะครับ สถาบันครอบครัว ภาครัฐ เอกชนต้องร่วมมือกันช่วยกันนะครับ เพื่อจะยกระดับแล้วก็พัฒนาระบบการศึกษาไทยเพื่อให้ไปสู่ เป้าหมายหรือสิ่งที่เรานำมาปรับใช้เอาไว้นั่นก็คือศตวรรษทักษะแห่งศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ นอกจากนี้นะครับ หัวข้อย่อยที่สองของบทความนี้นะครับ วาทกรรมก้าวหน้าที่ขยับไม่ได้ไปไม่ถึงนะครับ ในหนังสือเล่มนี้ก็บอกไว้ว่าเมื่อประมวลภาพรวมนะครับ ทักษะแห่งศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เนี่ย อาจจะเป็นแนวคิดที่เอื้อประโยชน์ในการพัฒนาศักยภาพของเด็กไทย ให้เท่าทันต่อโลกปัจจุบันและอนาคตก็จริงนะครับ แต่ทว่าในความเป็นจริงแนวคิดดังกล่าวเนี่ยกลับซ่อนปัญหาไว้หลายต่อหลายอย่างนะครับ โดยเฉพาะในบริบทโรงเรียนที่แตกต่างกันนะครับ ต้นทุนทางสังคมที่ไม่เหมือนกันนะครับ ทำให้ผลลัพธ์ในการพัฒนาครั้งนี้เนี่ยแตกต่างกันออกไปนะครับ ก็อย่างที่นิวส์ได้กล่าวไว้ในตอนต้นแล้วว่า มันเกิดความเหลื่อมล้ำกันอยู่พอสมควรนะครับสำหรับ ต้นทุนในด้านการศึกษา ของ ชนบทกับในเมืองนะครับก็อาจจะทำให้ ส่งผลต่อผลลัพธ์นะครับอย่างที่กล่าวมานะครับ นอกจากนี้เนี่ยหากมองตามสภาพความเป็นจริงนะครับกระบวนการสร้างทักษะแห่งศตวรรษที่ยี่สิบเอ็ดดังกล่าวเนี่ยเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในห้องเรียนไทยได้ยากมากๆนะครับ เพราะไม่สอดคล้องกับภาระหน้าที่ตามความเป็นจริงของคุณครูนะครับก็อย่างที่เรารู้กันรับทราบกันนะครับว่าภาระงานที่มากมายในปัจจุบันของคุณครูเนี่ยคืออุปสรรคสำคัญที่ส่งผลให้ครูผู้สอนไม่สามารถออกแบบหรือจัดการเรียนการสอนที่เอื้อต่อกระบวนการสร้างทักษะ แห่งศตวรรษที่สิบเอ็ดได้โดยสมบูรณ์นะฮะและส่งผลให้ครูบางท่านเนี่ยไม่มีเวลาที่จะทำความเข้าใจต่อวัตถุประสงค์หรือแก่นของแนวคิดทักษะในแต่ละด้านอย่างแท้จริงนะครับคือโดยส่วนตัวนิวเซงนะครับก็เป็นอาจารย์ในมหาวิทยาลัยเนาะขนาดแค่เป็นอาจารย์เนี่ยก็ยังรับรู้ถึงภาระงานด้านเอกสารที่มันส่งผลกระทบต่อการเรียนการจัดการเรียนการสอนให้กับนักศึกษาหรือว่านักเรียนในชั้นเรียนนะครับแล้วก็ ไม่ไม่ ไม่กล้าที่จะจินตนาการเลยว่าแล้วถ้าคุณครูล่ะที่จะต้อง ทำงานภาระงานต่างๆด้านนอกห้องเรียนนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านเอกสารด้านสังคมต่างๆนานานะครับ มาถึงหัวข้อย่อยที่สามนะครับของหนังสือเล่มนี้นะครับก็คือวัฒนธรรมอำนาจในแนวดิ่งอุปสรรคของการศึกษาไทยนะครับหนังสือเล่มนี้ก็อธิบายไว้ว่าหากมองลึกลงไปนะฮะถึงต้นเหตุของภาระงานที่ล้นเกินขอบเขตและความจำเป็นของคุณครูเนี่ย มักเกิดจาก คำสั่งบังคับบัญชา แบบบนลงล่างนะครับคือในส่วนของ การศึกษาไทยนะครับก็จะมี กระทรวงศึกษาธิการที่คอยกำหนดนโยบายระเบียบข้อบังคับข้อปฏิบัติต่างๆนะครับกระจายไปยังโรงเรียนทั่วประเทศไทยนะครับ แล้วก็มีนักศึกษาคนหนึ่งนะครับในสังกัดมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับก็กล่าวไว้ในหนังสือเล่มนี้นะครับบอกว่าเวลาเราทำโครงการเนี่ยเราทำอยู่บนกระทรวงนะ เราทำอยู่ในหน่วยงานระดับสูง พอถึงวันหนึ่งเราได้ไปประสานงานกับครูจริงๆนะครับได้คุยกับคุณครูจริงๆได้เห็นงานของคุณครูจริงๆได้เห็นงานของนักศึกษานิเทศที่ส่ง ขึ้นมา เราจะรู้ว่าอ้าวเขาไม่ได้เข้าใจแล้วนโยบายที่ออกมาก็มีจำนวนเยอะมากเกินไปเดี๋ยวอันนี้ออกอันนั้นออกอันนู้นเข้านะครับอันนี้ก็เป็นข้อความคิดเห็นแล้วก็ประสบการณ์จากนักศึกษาหนึ่งคนที่มีประสบการณ์ทั้งในระดับของกระทรวงแล้วก็ในระดับของโรงเรียนนะครับซึ่งก็ พูดถึงความเห็นอกเห็นใจนะครับแล้วก็ความที่ย้อนแย้งกันอยู่ระดับ ระดับสั่งการกับระดับปฏิบัติการนะครับ เพราะฉะนั้นในหนังสือเล่มนี้ก็อธิบายต่อว่าด้วยความไม่แน่นอนของระบบนโยบายเช่นนี้เนี่ยมันทำให้ส่งผลกระทบ ต่อเส้นทางของแนวคิดทักษะแห่งศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ในประเทศไทยนะครับเพราะว่ามันดูเหมือนมันมีแต่ความพร่ามัวนะครับเพราะว่าโอเคเราหยิบยกวาทกรรมมาหรือว่าเราหยิบยกคำสำคัญว่าทักษะทักษะแห่งศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับเอามาปรับใช้เอามาปรับใช้แต่เรายังไม่ดูโครงสร้าง structure หลักๆของการศึกษาไทยหรือว่าสังคมไทยเลยว่ามัน จะไปด้วยกันได้ไหมเราจะมีทีมงานหรือจะมีนโยบายมาสนับสนุนให้เกิดความ smooth ในการดำเนินการให้เป็นไปตาม วาทกรรมนี้หรือว่า ทักษะแห่งศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นี้ได้อย่างไรนะครับ คือเขาก็บอกว่าส่วนหนึ่งเนี่ยเกิดจากนโยบายที่มีจำนวนมากนะครับเกินไปและนโยบายที่ปรับเปลี่ยนอยู่ตลอดเวลาจนถูกกล่าวว่าเป็นนโยบายรายวันเลยทีเดียวนะฮะและทำให้ครูเนี่ยแบกภาระมากเกินไปซึ่งส่วนที่สำคัญอีกส่วนหนึ่งเกิดจากความไม่สอดคล้องของนโยบายด้านการศึกษาของรัฐบาลแต่ละชุดด้วยเช่นกันนะครับ นอกจากนี้วิธีการส่งต่อแนวคิดทักษะแห่งศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เนี่ยยังคงขาดความต่อเนื่องขาดความชัดเจนและขาดวิธีการส่งต่อนโยบายแบบขั้นบันไดนะครับส่งผลให้การตีความในระดับ คุณครูหรือบุคลากรระดับปฏิบัติการเนี่ยก่อให้เกิดความเหลื่อมล้ำและนำไปสู่ประสิทธิภาพในการ จัดการเรียนการสอนและสร้างความเข้าใจให้นักเรียนได้อย่างไม่ทั่วถึงกันนะครับ อันนี้ก็ นิวสรุปในหัวข้อย่อยที่สามอีกครั้งหนึ่งแล้วกันว่า มันเกิดการ disconnect กันนะครับหมายถึงว่านโยบายมันไม่ไปด้วยกันระหว่างระดับสั่งการกับระดับปฏิบัติการนะครับมันอาจจะขาดกระบวนการหรือว่า ความช่วยเหลือตรงนี้ที่ทำให้ ระดับปฏิบัติการก็คือคุณครูเนี่ยเข้าใจถึงความต้องการที่จะนำทักษะแห่งศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เนี่ยมาประยุกต์ใช้ในการเรียนการสอนเพื่อเสริมสร้างให้นักเรียนในชาตินะครับ หัวข้อย่อยที่สี่นะครับทักษะใหม่ช่วยถมหรือถ่างความเหลื่อมล้ำในการศึกษาของประเทศไทยกันแน่นะครับ เห็นได้ว่าการส่งต่อนโยบายที่มีความซับซ้อนหลายขั้นตอนเนี่ยทำให้เกิดตัวแปรที่ทำให้เจตจำนงเกิดความบิดเบี้ยวระหว่างทางนะครับซึ่งนำไปสู่การพัฒนาแนวคิดทักษะแห่งศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด แบบไม่พัฒนานั่นเองนะครับดังนั้นจึงไม่ใช่เรื่องแปลกเลยนะครับที่ประเทศไทยเนี่ยจะสมาทานวาทกรรมการพัฒนาในรูปแบบของการพัฒนาคนการพัฒนาชาตินะครับการสมาทานก็คือเหมือนกับการคิดไปเองนะครับ สิ่งที่นิวได้อธิบายมาใส่ความเห็นมาวิเคราะห์มารวมไปถึงที่ บทความในหนังสือเล่มนี้ได้อธิบายมานะครับ ทั้งหมดก็นำมาสู่การตั้งคำถามว่าแท้จริงแล้วเนี่ยแนวคิดทักษะแห่งศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เนี่ยกำลังช่วยถมหรือถ่างช่องว่างแห่งความเหลื่อมล้ำให้กว้างมากขึ้นกันแน่ เนื่องจากทักษะดังกล่าวนะครับจะประสบความสำเร็จได้จะต้องอาศัยปัจจัยหลายหลายด้านเลยทีเดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปัจจัยทางด้านการจัดการเรียนการสอนที่ต้องเกิดในสถานศึกษาที่มีความพร้อมทั้งในแง่ของทรัพยากร บุคลากร และสื่อการเรียนรู้นะครับ รวมไปถึงการ ร่วมมือกันแลกเปลี่ยนความรู้ซึ่งกันและกันระหว่างโรงเรียนหรือระหว่างองค์กรนะครับ นอกจากนี้เนี่ยโดยเฉพาะครูอาจารย์นะครับที่เป็นผู้มีความรู้และความเข้าใจถึงความสำคัญของการพัฒนาทักษะดังกล่าว นะครับ ต่างจากสถานศึกษาขนาดเล็ก หรือสถานศึกษาตามถิ่นทุรกันดารนะครับ ที่ยังไม่มีความพร้อมในการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะดังกล่าวแก่ผู้เรียนนะครับ อันนี้ก็ อาจจะเป็นไปได้ว่า น่าจะทางนะครับมากกว่าถมนะฮะ อีกหนึ่งหัวข้อย่อยนะครับสำหรับบทความนี้นะครับ สุขภาพจิตที่วิ่งตามโลกไม่ทันนะครับ ในหนังสือเล่มนี้ก็อธิบายไว้ว่าเมื่อการเรียนรู้แห่งศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เนี่ยกำลังสร้างภาพชวนฝัน ถึงความเป็นหนึ่งเดียวกันของโลกใบนี้นะครับ การวิ่งรุดหน้าและการกระโจนเข้าสู่การเปลี่ยนแปลงอย่างไม่รีรอเนี่ยอาจจะส่งผลกระทบต่อสุขภาวะทั้งกายและใจของผู้เรียนคุณครู หรือผู้ที่ทำงานใกล้ชิดกับนักเรียนเป็นสำคัญนะครับ เนื่องจากการบูรณาการทักษะแห่งศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เนี่ยเป็นแนวทางการจัดการเรียนรู้แบบใหม่ที่คุณครูและนักเรียน ยังไม่คุ้นชินและต้องอาศัยการปรับตัวอย่างสูงนะครับ คือ เนื่องจากในแต่ละประเทศนะครับก็จะมีโครงสร้างการศึกษาที่แตกต่างกันไป เพราะฉะนั้นถ้าโฟกัสในส่วนของ โครงสร้างทางการศึกษาของประเทศไทยเนี่ยก็ยังคงขาดการสนับสนุนนะครับอยู่อีกเยอะพอสมควรสำหรับการที่จะนำทักษะแห่งศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เข้ามาบูรณาการในการจัดการเรียนการสอนนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็จะเห็นได้ว่ายังเกิดความ สี่ ปีผ่านมาแล้วเนาะเรานำเข้า ทักษะแห่งศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ ตอนนี้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็ยังไม่เห็นรูปแบบหรือว่ากลยุทธ์อะไรที่แน่ชัดนะครับ ที่สามารถนำไปสู่การพัฒนานักเรียนในห้องเรียน หรือว่านักเรียนในประเทศไทยได้อย่างชัดเจนนะครับ ครับ ก็มาถึงช่วงท้ายของบทความนี้นะครับ ก็ได้เสนอหนึ่งในทางออกของปัญหานี้เอาไว้นะครับ นั่นก็คือเรื่องของการสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ให้เกิดกับผู้เรียนอย่างแท้จริงนะครับ สามารถทำได้โดยสร้างระบบนิเวศแห่งการเรียนรู้ที่มีกระบวนการเรียนรู้ที่ถูกออกแบบมาให้เด็กๆเป็นศูนย์กลางการเรียนรู้อย่างแท้จริงนะครับ เพื่อสร้างทัศนคติแง่บวกให้กับผู้เรียน ให้รู้สึกสอดคล้องไปกับการพัฒนาทักษะของตนเอง และสร้างความสัมพันธ์และทำงานร่วมกับผู้อื่น อันนี้นิวเห็นด้วยแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ให้เราต้อง shift หรือว่าเราต้อง ปรับจากการจัดการเรียนการสอนในอดีตนะครับ แบบ traditional classroom ที่มี teacher teacher center หรือว่ามีคุณครูเป็นศูนย์กลาง ณ ปีนี้นะฮะ หมายถึงว่าปัจจุบันนี้เนี่ย สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หรือ สองพันยี่สิบเอ็ด หรือในยุค New Normal แบบนี้นะครับ ที่การศึกษาต้องเป็นการเรียนแบบออนไลน์เนี่ย เราจะต้อง shift การเรียนการจัดการเรียนการสอนให้เป็นแบบ student center นะครับ ให้นักเรียนเข้ามามีส่วนร่วมในการจัดการเรียนการสอนที่ที่เขามีเป้าหมายในการเรียนรู้ของตัวเขาเองนะครับ คุณครูหรืออาจารย์หรือ คนที่ทำหน้าที่สอนในห้องเนี่ยเป็นเป็น instructors เนี่ยจะต้องถอยตัวเองออกมานะครับ กลายมาเป็น facilitators มากลายมาเป็นผู้อำนวยความสะดวกในชั้นเรียนนะครับ คอยหาข้อมูล คอยสนับสนุน คอยกระตุ้น คอยให้กำลังใจนะครับ แล้วก็คอยออกแบบ รูปแบบการเรียนการสอน ออกแบบคลาสให้นักเรียนเนี่ยมีส่วนร่วมนะครับ เป็นทีมระดับบุคคลนะครับ เพื่อให้เขาได้พัฒนาตัวเองต่อไปเรื่อยๆ แล้วก็พอเวลาเขาจบไปเนี่ย เขาจะได้นำทักษะเหล่านี้ที่อยู่ในชั้นเรียนเนี่ยครับ เอาไปปรับใช้ในวิชาชีพของเขานะครับ ไม่ใช่ว่า เราจะ ทำหรือว่าเราจะสอนแต่เลคเชอร์อย่างเดียวนะครับเลคเชอร์เสร็จแล้วก็ปล่อยให้เด็กไปทำแบบฝึกหัดด้วยตัวเขาเองอะไรแบบนี้ครับ คือโดยส่วนตัว News เองก็มีการเขียนบทความหรือว่า e-newsletter นะครับในเรื่องของ blended learning การเรียนแบบผสมผสาน หรือห้องเรียนกลับด้าน flipped classroom นะครับ แล้วก็นำมาปรับใช้ในส่วนของคลาสที่ตัวเองสอนนะครับ ก็รู้สึกว่าใช้งานได้ดีเลย เพราะว่า นิวเองก็ทำการสำรวจความคิดเห็นของนักศึกษา นักศึกษาก็รู้สึกว่าชอบมากๆ แล้วก็ตื่นเต้นนะครับ ได้พัฒนาตัวเองก่อนเข้าชั้นเรียนเสมอๆเลยนะครับ ถ้าเรายังคงจัดการเรียนการสอนแบบแบบเดิม หรือว่าแบบเก่าแบบ traditional classroom เนี่ย นักศึกษาก็จะไม่มีการเตรียมตัวนะครับ ไม่มีความกระตือรือร้นที่จะเตรียมตัวก่อนเข้าชั้นเรียนนะครับ แต่ถ้าเราปรับ มาทำ มาจากการเรียนการสอนให้เป็นรูปแบบใหม่นะครับ ไม่ว่าจะเป็น blended learning หรือว่าห้องเรียนกลับด้าน flipped classroom เนี่ย นักศึกษาจะมีส่วนร่วมในชั้นเรียนค่อนข้างเยอะนะครับ แล้ว เราเองส่วนตัวที่เป็น instructor เนี่ย ก็จะต้องพัฒนาทักษะด้านอื่นๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการออกแบบคลาส หรือแม้กระทั่งการ สื่อสารเพื่อให้นักเรียนนักศึกษาเนี่ยมีกำลังใจเพิ่มมากขึ้นนะครับ อันนี้ก็แชร์ไว้เป็นประสบการณ์ส่วนตัวที่ได้รับมานะครับสำหรับการ เปลี่ยน รูปแบบการเรียนการสอนจาก Teacher Center กลายมาเป็น Student Center นะครับ เพราะฉะนั้นท้ายที่สุดนี้นะฮะทักษะแห่งศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เนี่ยไม่ว่าจะมีจริงหรือไม่นะครับ บทความนี้อาจจะตอบคำถามได้ไม่ครบถ้วนนะครับ เพียงแต่ชวนมองว่าแนวคิดทักษะดังกล่าวเนี่ย หนึ่งในฐานะ มายาคติ ที่สำคัญแห่งการพัฒนาในยุคโลกาภิวัตน์เนี่ยครับเราจำเป็นจะต้องมองให้เห็นถึงความไม่เป็นปกติในความปกติของชุดความรู้นี้นะครับเพื่อตั้งคำถามและชวนตีแผ่ให้เห็นถึงหลุมพรางต่างๆนะครับที่มันเกิดขึ้นนะครับหลังจากการที่เรานำ ทักษะแห่งศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เข้ามาบูรณาการกับการศึกษาแห่งประเทศไทยนะครับ เพราะฉะนั้นบทความนี้ก็ช่วยในการเตือนสตินะครับของทั้งผู้เรียนผู้ปกครองนะครับระดับ ผู้บริหารหรือแม้กระทั่งครูอาจารย์นะครับให้ช่วยกันหยุดคิดช่วยกันตั้งหลักใหม่นะครับคอยกำหนดทิศทางสร้างกลยุทธ์ตั้งมาตรฐานขึ้นมาว่าเราควรจะ ปรับใช้ด้วยวิธีการกลยุทธ์แบบใดเพื่อให้ผลสัมฤทธิ์เนี่ยเกิดขึ้นกับผู้เรียนได้มากที่สุดนะครับเพราะว่าผู้เรียนเนี่ยก็จะกลายมาเป็นอนาคตของชาติเรานะครับเพราะฉะนั้นก็ วันนี้ไว้ประมาณนี้นะครับสำหรับการรีวิว บท ที่หนึ่งนะครับบทความบทที่หนึ่งของหนังสือเรื่องใต้พรมแห่งความดีงามนะครับเราก็ยังเหลือกันอีกสี่ตอนนะครับหรือว่าสี่ สี่บทความนะครับภายใต้หนังสือเล่มนี้นะก็ไปกันอย่างช้าๆนะครับสำหรับนิวเซงแล้วก็คุณผู้ฟังทุกท่านนะครับอยากจะเอามาแบ่งปันกันนะครับในวาระหรือว่าในเรื่องที่สำคัญสำคัญในชุดแรกเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการศึกษาก่อนนะครับเพราะนั้นก็ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับการติดตามรับฟังกันในส่วนของพอดแคสต์เหตุผลปนความรู้สึกวันนี้นิวส์ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ อี พี หน้าขอบคุณครับ